ในส่วนเนื้อหาตรงนี้นะครับจะเป็นการสร้าง ภาพการ์ตูนด้วย เอ ไอ นะครับ เราก็จะ จากที่เราพูดถึงแอนิเมชันมาแล้วนะครับ เวลาเราสร้างภาพการ์ตูนเนี่ยเป็นปัญหามากเลยนะครับสำหรับคนที่ สร้าง ภาพการ์ตูนไม่ชัดเจนนะครับ เวลาเราสร้างแอนิเมชันแล้วเอาแอนิเมชันไปใส่ใน ในอินโฟกราฟิกที่เราทำนะครับ ปัญหาก็คือว่าการสร้างแอนิเมชันเนี่ย มันต้องใช้ภาพการ์ตูนนะแล้วก็การสร้างอินโฟกราฟิกมันก็ต้องมีภาพการ์ตูนประกอบใช่ไหมครับเพราะภาพการ์ตูนประกอบเนี่ยทำให้งานของเราเนี่ยมีความน่าสนใจ อย่างที่พูดไปในหัวข้อก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าการที่อินโฟกราฟิกเรามีความน่าสนใจนั้นคือเรามีภาพประกอบที่ชัดเจนนะครับ อันนี้นะครับเราก็มารู้จักโปรแกรมอันนึงนะครับเรียกว่า Autodraw นะครับ Autodraw เราสามารถหา ในนี้ได้เลยนะครับ โปรแกรมตัว Autodraw นะครับเป็นการสร้างวาดภาพการ์ตูนนะครับ วาดภาพการ์ตูนง่ายๆครับ เพราะว่าภาพการ์ตูนของเราเนี่ยบางทีเราวาดออกมาแล้วเราไม่สวยใช่ไหมครับ ตัว Autodraw เนี่ยช่วยเรานะครับ เราก็ เลือกที่ Autodraw เลยนะครับนะครับ ก็เป็นภาพแบบนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเริ่มสร้างภาพการ์ตูนนะครับ เราก็ใช้ตัวเมาส์นี่แหละครับวาดเราสามารถมีตัวดินสอปากกานะครับ ตัวหนังสือนะครับ มีการเทสีนะครับ มีการใส่รูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเลือกปากกาด้วยนะครับ ซูมเข้าซูมออกอ่ะสมมุติง่ายๆนะครับ สมมติว่าผมจะวาด รูปแมวแล้วกันนะครับ วาดรูปแมวนะครับ ผมวาดรูปแมวนะครับ ผมลองวาดรูปแมว คือผมเองก็วาดรูปแมวไม่ได้ เรื่องเป็นเรื่องเป็นราวสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่ตาให้แมวไปนะครับ ใส่ตาให้แมวไป ใส่จมูกนะครับ แล้วก็ใส่หนวดให้มันไปนะครับ ลองใส่หนวดดูนะครับ พอใส่หนวดดูปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน้าตาแมวของเรามันจะมันก็ไม่ได้เรื่องนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเอาตัวนี้ไปทำเป็น แอนิเมชันนะครับ หรือเอาแอนิเมชันตัวนี้ไปใส่ใน info นะครับ มันก็มีตัว แบบตัวอย่างข้างบนให้เราเลือกนะครับอ่ะโอ้เป็นแมวตัวนี้เราเลือกแมวครับอ๋อแมวเราก็จะสวยขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับผมอ่ะคราวนี้เราเราวาดใหม่นะครับ เราก็ลองลองวาดหมาแล้วกันนะครับ ผมก็วาดหมาไม่เป็นเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าเป็นหมาหรือเปล่า นะครับ เราก็ นะครับ เราก็ลองวาดหมาดูนะครับ เราก็ลองวาดหมาใส่ปากใส่จมูกให้มันไปนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ก็จะมีตัวตัวอย่างรูปหมาข้างบนให้เราดูนะครับปุ๊บอ่าก็เป็นหมาแล้วนะครับ ทีนี้พอเสร็จปุ๊บตัวนี้เราก็จะเอาภาพที่เราสร้างเนี่ยครับไปใช้ต่อนะครับ เวลาเอาภาพไปใช้ต่อนะครับ ก็จะมีการบันทึกภาพนะครับ เราก็เลือกบันทึกภาพเป็น เจ พี จี ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาภาพตัวนี้ไปใช้ต่อเป็นในการทำแอนิเมชันเพื่อประกอบอินโฟกราฟิกครับผม ในส่วนของการใช้ Autodraw ก็เป็นโปรแกรมง่ายๆสำหรับเวลาเราสร้างอินโฟกราฟิกแล้วมีภาพประกอบอย่างเงี้ยนะครับผม